การใช้สิทธิ์กับเรื่องของอำนาจอธิปไตย
การใช้สิทธิ์
ครับ
กับเรื่องอำนาจธิปไตย
บอกว่าการใช้สิทธิ์ประชาชนใช้สิทธิ์นี่คืออำนาจอธิปไตย
อืม
แล้วก็คือประชาธิปไตย
ประชาชน ใช้ใช้สิทธิ์ยังไงนะครับ
คือการใช้สิทธิ์นี่คือเป็นอำนาจอธิปไตย ของประชาชน ครับก็เลยอยากจะสอบถามอาจารย์ว่าการใช้สิทธิ์เนี่ย หมายความว่ายังไง
การใช้สิทธิ์ในเรื่องอะไรอ่ะในเรื่อง
เอ่อในเรื่อง
ในเรื่องประชาธิปไตยใช่ไหม
ในเรื่องต่างๆครับสิทธิ์ของ ของประชาชน
อ๋อการมีสิทธิเสรีภาพป่ะ
คือ
ครับ ประมาณนั้น
ก็ถือนึกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นอ่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น อำนาจอธิปไตยใช่ไหมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือจะ
เอ่อก็ก็
อ๋อ
เปิดว่าเป็นอำนาจอธิปไตย
ครับเชิญ
ก็
กว่า
เชิญอาจารย์
คือคือคือโลกเราเอ่อมันเปลี่ยน เปลี่ยนยุคมาสู่ยุคยุคทุนนิยมเนี่ย มันเปลี่ยนขึ้นมาในเราศตวรรษที่สิบห้าเนี่ยนะครับมาเริ่มเริ่มเปลี่ยนเศรษฐกิจเป็นเป็นเป็นแบบทุนนิยม เอ่อสมัยก่อนในสมัยยุคกลางเขาเรียกว่ายุคยุคเจ้าความนครภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า feudal state หมายถึงรัฐแบบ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  feudal state ในสมัยกลาง การเปลี่ยนรัฐสมัยกลางจาก feudal state หรือรัฐเจ้าความนครมาเป็นมาเป็นรัฐรัฐ แบบใหม่นะครับ ก็พัฒนามาเป็น รัฐแห่งชาติ หรือว่าอะไร nation state ในปัจจุบันนะครับ การเข้าเข้าสู่ยุค nation state เนี่ยหรือประวัติศาสตร์สมัยใหม่เนี่ย มันมันจะมีเศรษฐกิจ ไอ้ไอ้ไอ้แบบอะไรอ่ะ ทุนนิยมเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเศรษฐกิจทุนนิยมเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดลัทธิ ทางทางการเมืองเกิดขึ้นตามมาด้วยคือลัทธิประชาธิปไตย ตอนนี้ลัทธิปไตยที่เกิดขึ้นกับลัทธิเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นคู่กันนะครับมันจึงเกิดการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย อะไรต่างๆที่เคยอยู่อยู่เดิมเคยเคยอยู่อยู่ได้ดีมันเปลี่ยนไปหมดมันอยู่ไม่ได้หรอกมันมันต้องมันปรับใหม่มันพัฒนากันใหม่ มันเกิดการกดดันทางสังคมแบบใหม่ขึ้นมา ก็คือเศรษฐกิจต้องเป็นเป็นเป็นทุนนิยมจึงจะพัฒนาประเทศในยุคใหม่ไปได้ และการเมืองต้องเป็นเว็บไตนะครับอ่ามันจึงจะพาให้บ้านเมืองประชาชนอ่า ได้ได้ได้อยู่เย็นเป็นสุขกันนะครับ อ่าตอนนั้นไม่ว่าบ้านเมืองใดเนี่ยในประวัติศาสตร์สมัยใหม่เนี่ย เมื่อเราพูดถึงลัทธิประชาธิปไตย หรือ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 เราเรียกภาษาอังกฤษว่า democracy ก็ได้นะครับ ไอ้ลัทธิปไตยเนี่ยมันก็ก็หมายถึงลัทธิที่อำนาจอธิปไตยมันต้องเป็นของประชาชน เพราะคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยก็คือ อำนาจเป็นของประชาชน ในสมัยกลางอำนาจเป็นของพระเจ้าแผ่นดิน ปกครองได้และก็เป็นธรรมนะครับ พอพอเปลี่ยนมา เป็นยุคทุนนิยม อำนาจไว้ที่กับพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้หรอกพังกันหมดทั้งโลกเลยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์พังไม่เหลือเลยแล้วประเทศใดเนี่ยเอาอำนาจมารวมศูนย์นะหมายถึงอำนาจธิปไตยไปไว้ที่คนใดคนหนึ่งพังหมดครับ อย่างอย่างในญี่ปุ่นผมก็เรียนไว้ว่า ตระกูลโตกุว่านะอยู่มาสองร้อยห้าสิบปีพอเปลี่ยนมาเป็นยุคทุนนิยมพังทันทีเลยอยู่ไม่ได้ครับทั้งที่มี กำลังมหาศาลมีกองทัพอย่างเกรียงไกรครับ สู้ประชาชนไม่ไหวพัง พระเจ้าแผ่นดินที่อยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชพังกันเลยในระนาบทั้งโลกเลยนะครับไม่ไม่เฉพาะประเทศไทยพังในสมัยรัชกาลที่เจ็ดเท่านั้นนะทั้งโลกพังหมด บางประเทศที่ไม่ยอมเปลี่ยนให้อำนาจเป็นของประชาชนยังจะเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชอยู่ก็ถูกโค่นเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกโค่นไปนับไม่ถ้วนเลย ไอ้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 คำว่าลัทธิประชาธิปไตยหรืออำนาจอธิปไตยต้องเป็นของประชาชนเนี่ย ประชาก็คือประชาชนอธิปไตยก็คืออำนาจ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าโลกยุคยุคยุคปัจจุบันเนี่ยอำนาจต้องเป็นของประชาชนไปรวมศูนย์อยู่ที่ตระกูลใดตระกูลหนึ่งพังทั้งนั้นแหละครับ นี่คือทักษิณเขาไม่รู้ไง พยายามจะเอาเอาอำนาจ ไปรวมศูนย์ไว้ที่ตระกูลตัวเองแล้วคิดว่าจะอยู่ได้ นี่แหละคือบทเรียนนะที่ไม่เข้าใจลัทธิ ประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นปัญหาที่ว่า ปัญหาคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันก็หมายถึงอำนาจต้องเป็นของประชาชน เพราะฉะนั้นอำนาจประชาชนเนี่ย ก็คือต้องกระจายอำนาจอธิปไตยให้ไปสู่ประชาชนอย่างกว้างขวางที่สุดนะครับ ไปรวมศูนย์ที่ บุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ไม่ได้คณะใดคณะหนึ่งก็ไม่ได้ พังหมดแหละครับไปรวมศูนย์ไว้ที่ทหารทหารยึดอำนาจมาแล้วก็ไปตั้งรัฐบาลทหารขึ้นมาก็หมายถึงอำนาจอธิปไตยเป็นของทหารก็ถูกประชาชนไล่ไล่ลงทุกครั้งไปนะที่บ้านเราก็เป็นตัวอย่างมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับ อันนี้สะท้อนให้เห็นว่าคำว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยมันหมายถึงต้องเป็นของประชาชนอย่ารวมศูนย์นะครับ เพราะนั้นรวมศูนย์อำนาจอธิปไตยเมื่อไหร่ก็คือเผด็จการนะครับถ้ากระจายอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนเมื่อไหร่ก็คือประชาธิปไตย เพราะนั้นระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันก็หมายถึงอำนาจอธิปไตยต้องเป็นของประชาชน อันนี้ก็คือเราต้องเข้าใจลัทธิการเมืองสมัยใหม่ให้ดี เพราะว่าเราพูดแต่ประชาธิปไตยกันนะแต่ไม่รู้ว่าความหมายอยู่ตรงไหนกัน เช่นว่าเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยบ้างประชาธิปไตยต้องมีกติกาบ้างประชาธิปไตยต้องมีสิทธิบ้างประชาธิปไตยต้องมีเสรีภาพบ้าง อะไรอะไรเป็นเรื่องประชาธิปไตยหมดความจริงไม่ใช่ประชาธิปไตยหมายถึงอำนาจเป็นของประชาชนเท่านั้นนะครับ อ่าไอ้ส่วนเรื่องอื่นๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ไม่อย่าเอาไปปนกันนะครับ เพราะนั้นคำว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยอ่ามันจึงเป็นระบอบที่มีอำนาจ อ่าอธิปไตยเป็นของประชาชน เพราะนั้นเมื่อกี้นี้ท่านถามถึงเรื่องอำนาจอธิปไตย กับสิทธินะครับสิทธิ ของประชาชนใน ใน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 เรื่องของประชาธิปไตย ก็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 เป็นเรื่องที่ดี การถามเรื่องสิทธิ์เนี่ยสิทธิ์จริงๆแล้วคำว่าสิทธิเนี่ยมันเป็นมันมันเป็นเรื่องอะไร สิ่งสิ่งที่พึงมีพึงได้นะครับคือมันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของประชาชนคำว่าสิทธิ์เนี่ยนะครับ มันเป็นอำนาจของประชาชนก็ได้หรือความเป็นเจ้าของก็ได้คำว่าสิทธิ์เนี่ยมันมันมันมีความหมายหลายๆอย่างแต่ก็หมายถึงว่า ประชาชนเป็นเจ้าของกันแล้วกันความหมายของสิทธิ์คนอื่นจะมาทำลายสิทธิ์นี้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเสรีภาพ ถ้าเสรีภาพนั้นนะนะครับเมื่อเมื่อเมื่อประชาชนรวมกันอยู่มากๆเนี่ยอาจจะใช้เสรีภาพตามชอบใจเป็นของคนใดคนหนึ่งไม่ได้ครับต้องใช้ตามตามกรอบของกฎหมายนะครับ แต่ถ้าสิทธิ์นี่เป็นเรื่องเฉพาะของตัวคนนะครับไปทำลายก็ไม่ได้หรอก เช่นเรามีกรรมสิทธิ์ในที่ดินอยู่ๆจะมายึดที่ดินเราไปไม่ได้ต้องต้องมีอะไรต้องมีค่าเวรคืนค่าอะไรต่ออะไรกันต่างๆอย่างเนี้ยเพราะมันเป็นเรื่องสิทธิ์นะครับ ตอนนี้สิทธิ์สิทธิ์อย่างอย่างเช่นการเลือกตั้งอย่างเงี้ยการไปไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างเงี้ย จะมาบังคับเราไม่ได้นะครับมาบอกบอกว่าการเลือกตั้งเป็นหน้าที่อ้าวมันเป็นสิทธิ์เนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่มันคนละเรื่องกันสิทธิ์คือความเป็นเจ้าของเราเป็นเจ้าของอยู่ไอ้หน้าที่คือสิ่งที่พึงปฏิบัติ ไอ้นั่นก็เรื่องกฎหมายนะครับเพราะนั้นบางทีเราเอาหน้าที่กับสิทธิ์มาปนกันเนี่ยอย่างที่รัฐบาลออกกฎหมายมาบังคับว่าการเลือกตั้งทุกคนต้องไปเลือกตั้งเพราะถือว่าทำไมไปเลือกตั้งจะถูกตัดสิทธิ์นู่นถูกตัดสิทธิ์นี่เอา <laughs> แล้วแล้วก็การเลือกตั้งมันเป็นสิทธิ์ของเรามันจะมาบังคับให้เป็นหน้าที่นี่มันก็ผิดหลักผิดเกณฑ์ละ ไอ้ไอ้นี่ก็เรื่องไม่ถูกต้องนะครับ บ้านเราเนี่ยแยกเรื่องหน้าที่กับเรื่องสิทธิ์เนี่ยออกจากกันไม่ได้มันก็เรื่องผิด เอ่อแล้วเมื่อพูดถึงเรื่องสิทธิ์แล้วเนี่ย เอ่อเราต้องเข้าใจนะครับว่าสิทธิ์เนี่ยหรือความเป็นเจ้าของก็ได้หรือจะจะว่า อะไรสิ่งที่พึงมีพึงได้ก็ได้นะครับ ไอ้คำว่าสิทธิ์เนี่ยมันหมายถึงเอ่อ คือคือมัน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 มีสิทธิ์อยู่หลายๆชนิดอยู่เหมือนกันนะอ่าบางทีเราแยกคำว่าสิทธิ์เนี่ยไม่ออกกัน อ่า ถ้าเราไปไปไปดูไอ้ไอ้ไอ้ประกาศอิสรภาพของอเมริกาในปีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกเนี่ย เขาพูดถึงสิทธิ์ไว้อันหนึ่ง คือสิทธิที่พระผู้สร้างประทานให้มา สิทธิ์เอ่อเขาเขาประกาศอิสรภาพอเมริกาก็พูดถึงสิทธิ์อันนี้ไว้นะครับ คือสิทธิ์ที่อันนี้เป็นของพระเจ้า พระเจ้าสร้างให้ โดยโดยโดยคำประกาศก็บอกว่ามนุษย์ เกิดมาเท่าเทียมกัน มีสิทธิ์ ในที่พระผู้สร้างได้ประทานให้ ดังต่อไปนี้หนึ่งก็คือสิทธิ์ในในอะไรสิทธิ์ในเสรีภาพ สิทธิ์ในการ มีชีวิตอยู่สิทธิ์ในการแสวงหาความสุขนะครับ สิทธิ์สามประการนี้ คือสิทธิ์ที่พระพระพระผู้สร้างหรือพระเจ้าน่ะสร้างให้นะครับ ถ้าการปกครองใดทำลายสิทธิ์เหล่านี้ของประชาชนนะครับ ในคำประกาศอิสรภาพอันนั้นบอกว่าประชาชนมีสิทธิ์นะครับใช้คำว่ามีสิทธิ์เลย ที่จะโค่นล้มการปกครองนั้นเสีย แล้วสถาปนาการปกครองใหม่เพื่อมารักษาสิทธิ์เหล่านี้ไว้ให้มั่นคง เพราะนั้น ใครมาทำลายสิทธิ์เราในเรื่องสิทธิ์ว่าโดยเสรีภาพสิทธิ์ในการแสวงหาความสุข สิทธิ์ในการ ดำรงชีวิตอะไรอย่างเนี้ยนะครับ ให้ให้ประชาชนเนี่ยโค่นล้มการปกครองนั้นเสีย ไอ้นี่เป็นคำประกาศอิสรภาพในการนะ
อืมใช่ครับ
คือเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์เปลี่ยนรัฐบาลนะทำไม่ถูกนะครับ
ใช่ครับใช่
ไอ้ไอ้นี่เป็น กฎกฎเกณฑ์ของสหรัฐอเมริกาเขาว่าอย่างนั้นเลย
ถูกต้อง ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าสิทธิที่พระผู้สร้างประทานให้ซึ่งมีสามประการ
ครับ
ตอนนี้มันมีสิทธิ์อื่นๆอีกสิทธิที่พระผู้สร้างประทานให้ มันก็มีสิทธิที่ที่อะไรที่ที่เขาเรียกว่าอะไร ประชาคมโลกสร้างให้ คือไม่ใช่พระผู้สร้างประทานให้แหละแต่เป็นสิทธิที่ประชาคมโลกได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาเอง
ครับ
สิทธินั้นเรียกว่าสิทธิ สิทธิสิทธิมนุษยชนนะครับ
อืมครับ
สิทธิอันนี้เป็นสิทธิที่สหประชาชาติสร้างขึ้นเนี่ยเป็นสิทธิของโลกต่างๆยอมรับสิทธิอันนี้ขึ้นนะครับ
ครับ
เช่นสิทธิในในทางความคิดสิทธิใน อะไร อะไรหลายๆอย่างตามตามที่สิทธิมนุษยชนเขากำหนดไว้นะเยอะแยะมากมายอ่ะ
ครับ
สิทธิในการเลือกตั้งสิทธิอะไรต่างๆเยอะแยะ สิทธิในการมีรัฐบาลสิทธิในการเอ่ออะไรอ่ะ ในการศึกษาสิทธิในอะไรเยอะแยะอยู่ในในในกฎหมายว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะครับ
ครับ
ตอนนั้นสิทธินี้ก็มีอีกอันหนึ่งเป็นสิทธิที่ประชาคมโลกร่วมกันสร้างขึ้นมา และสิทธิอันนี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาสหประชาชาติก็ถูกสร้างขึ้นมาจาก จากหลักสองประการนะครับสหประชาชาติ อันหนึ่งก็คือ สร้างมาจากคำประกาศอิสรภาพของอเมริกานั่นแหละเอาเอาเอาหลักอันนั้นมาสร้างเป็นสหประชาชาติ อีกอันหนึ่งก็เอามาจาก มหาปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับในปีหนึ่งเจ็ดแปดเก้าเอาหลักการของเอ่อเขาเรียกอะไรหลักการพลเมืองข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 องฝรั่งเศสอันนั้นน่ะ
ครับ
มาร่วมกับของอเมริกาเนี่ยแล้วก็ตั้งเป็นสิทธิมนุษยชนขึ้นนะครับ เป็นเป็นเป็นสหประชาชาติขึ้น
ครับ
แล้วก็มีสิทธิมนุษยชนขึ้น เพราะฉะนั้นเราเราจะเห็นว่าเราเรามีมีสิทธิสิทธิอยู่สองชนิดและสิทธิอันหนึ่งพระผู้สร้างประทานให้คือสิทธิตามธรรมชาตินั่นเอง
ครับ ครับ
ธรรมชาติสร้างให้มาสามอย่าง
ครับ
แล้วมนุษย์สร้างกันเองอีกหลายอย่างคือเรียกว่าสิทธิมนุษยชนนะครับ
ใช่ การอยู่ร่วมกันในสังคม
ตอนนี้ว่า บ้านเราเนี่ยเรียกร้องสิทธิมนุษยชนกันเหลือเกิน
อืม
เรียกร้องกันจังอ่ะตั้งขั้นอะไร สำนักงานสิทธิมนุษยชนขึ้นมาก็ก็มีที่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 ตั้งตั้งกันขึ้นมาเป็นสถาบันเนี่ย แล้วทำไมไม่มีสิทธิมนุษยชน
อืม
ทำไมไม่มีทำไมประชาชนขาดสิทธิมนุษยชนเหลือเกินนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่า มันมีสิทธิอีกชนิดหนึ่งนะครับ สิทธิที่พระเจ้าสร้างให้มาอันหนึ่งสิทธิที่ประชาคมโลกสร้างให้มาอันหนึ่ง
ครับ
สิทธิที่ประชาชนในประเทศสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นสิทธิอีกชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เนี่ยนี่สิทธิอันที่สามนะครับสิทธิที่ประชาชนในประเทศจะสร้างขึ้นมาเนี่ย เขาเรียกว่าสิทธิประชาธิปไตย
อืมครับ
เพราะนั้นสิทธิปไตยเนี่ยนะ การจะมีสิทธิมนุษยชนได้เนี่ย ต้องมีสิทธิปไตยก่อนสิทธิมนุษยชนจะมีได้
อืม
บ้านเราเรียกร้องแต่สิทธิมนุษยชน แต่ไม่ยอมต่อสู้เพื่อสิทธิประชาธิปไตย
อืมไป
นี่คือความสิ่งที่ไม่ได้ทั้งสิทธิมนุษยชนแล้วก็ไม่ได้ทั้งสิทธิปไตย
ใช่ใช่
แต่สถานการณ์ขนาดนี้ประชาชนกำลังต่อสู้นะครับเพื่อให้เกิดสิทธิประชาธิปไตยที่เกิดความขัดแย้งกันรุนแรงขนาดนี้
อืม
นี่นี่ต้องเข้าใจสถานการณ์เป็นอย่างนั้นจริงๆตอนนี้สิทธิประชาธิปไตยคือสิทธิอะไรล่ะ
ครับ
ไม่ใช่มาปฏิรูปแบบบ้าๆบอๆแบบที่คุณสเนศสุเทพเสนอมา <laughs> จะเป็นซิ้วตำรวจบ้างไป
อืม
ประชาชนก็กำลังเรียกร้องสิทธิประชาธิปไตยกันคุณคุณบ้าแล้วไง
ครับ
แต่ปฏิรูประบบราชการมั่ง ก็ผมก็บอกแล้วว่า ถ้าถ้าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนข้าราชการก็รับใช้ประชาชนถ้าอำนาจเป็นของเผด็จการประชาชนไอ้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 ระบบราชการก็รับใช้เผด็จการไม่รับใช้ประชาชนหรอกเพราะกลไกรัฐต้องรับใช้รัฐเสมอไป
ใช่ ใช่
เพราะนั้นมัน ทำให้เกิดอำนาจของประชาชนขึ้นมาดิข้าราชการก็จะรับใช้ประชาชนทันที
ใช่
ไอ้อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิรูปบ้าๆบอๆอะไรที่เสนอเสนอกันโดยที่นักวิชาการไม่รู้กี่คณะกี่คณะเสนอกันไม่รู้กี่ร้อยตำราที่ที่ที่กำลังเอ่อฮือฮากันบ้านเราเนี่ยจนจนฝ่อไปหมดเลย <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนกันเนี่ยเอาจริงๆแล้วประชาชนต้องการสิทธิปไตยคุณก็สร้างสิทธิปไตยให้ประชาชนที่บ้านเมืองก็จะได้สงบง่ายๆตายไป
เออใช่
ตอนนี้ถ้าถามว่าสิทธิปไตยคืออะไรนะครับ
ครับ
สิทธิปไตยก็คือสิทธิที่จะเกิดขึ้นตามหลักการปกครองแบบประชาธิปไตย ตอนนี้สิทธิที่จะเกิดตามหลักการปกครองแบบประชาธิปไตยก็คือหนึ่งอำนาจอธิปไตยต้องเป็นของประชาชนประชาชนต้องการสิทธิอันนี้สองบุคคลมีเสรีภาพบริบูรณ์ประชาชนต้องการสิทธิอันนี้สิทธิในเสรีภาพสามประชาชนต้องการความเสมอภาคสี่ประชาชนต้องการหลักนิติธรรมที่ให้ความบ้านเมืองเกิดความเป็นธรรม ไม่ใช่มีรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญให้ความเป็นธรรมไม่ได้หรอกเพราะรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือของ ของพวกผู้ปกครองแต่ว่าหลักนิติธรรมเนี่ยเป็นเป็นเครื่องมือของประชาชน
ครับ
<laughs> แต่บ้านเราแยกไม่ออก และอันที่ห้าก็คือสิทธิ์ในการ ตั้งรัฐบาล
อืมครับ
คือรัฐบาลจากการเลือกตั้งครับก็คือประชาชนมีสิทธิ์ในการที่จะสร้างรัฐบาลของตัวเองขึ้นมาไงครับ
ครับ
แล้วเมื่อเมื่อเมื่อมันเมื่อสร้างรัฐบาลของตัวเองขึ้นมาเนี่ย ประชาชนก็มีสิทธิ์ในการเปลี่ยนรัฐบาล
อืมใช่ครับ
เพราะเพราะการสร้างรัฐบาลการเปลี่ยนรัฐบาลเป็นสิทธิ์ของประชาชนทั้งคู่นะครับ แต่บ้านเราเนี่ยเขาบอกให้เราไปเลือกตั้งแต่ห้ามล้มรัฐบาล <laughs> ห้ามเปลี่ยนรัฐบาลพอเปลี่ยนรัฐบาลเมื่อไหร่บอกบอกกบฏ
ครับ หาว่ากบฏอีก กบฏ
กบฏ ก็คือรัฐบาลจะโกงกินยังไงก็ก็เปลี่ยนไม่ได้
อืม ประชาชนก็เข้าใจ
แต่นั่นเนี่ยนี่นี่คือ
ต้องเข้าใจชัดเจน
นี่คือสิทธิปไตยนะครับ
ครับ ต้องเข้าใจชัดเจน
เพราะฉะนั้น นะเข้าใจนะ
ต้อง ต้องเข้าใจให้ชัดเจนอย่างที่อาจารย์บอก อืม
เพราะฉะนั้นสิทธิปไตยเนี่ยก็มีสิทธิห้าประการนะครับที่ว่า
ครับ
มีสิทธิ์เปลี่ยนรัฐบาลตอนนี้เราบอกว่ารัฐบาลขณะนี้เป็นเผด็จการเราต้องการเปลี่ยนถ้าไม่ยอมจะไปจะเลือกตั้งกลับมาใหม่ท่าเดียวตื้อหน้าด้านอะไรอยู่อย่างนั้นที่เขาว่ากันนะ ก็คุณเห็นภาพไหมว่าว่ามันโกงขนาดไหน
ใช่ใช่
ทำบ้านเมืองเสียหายยับเยินขนาดนี้ยังไม่ยอมไป
อืม
ไม่ยอมรับผิดชอบต่อบ้านเมือง
ครับ
เพราะนั้นมันต้องโค่นล้มกันในระบอบเผด็จการเนี่ยเพราะว่าการเปลี่ยนระบอบเนี่ยมันหมายถึงการโค่นรัฐบาลทั้งนั้นแหละครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่ปณีประนอม ไอ้นักวิชาการก็บอกปณีประนอมกันอยู่เรื่อยมันจะบ้า
<laughs>
ไอ้เนี่ยเพราะไม่เข้าใจเรื่องการเมืองนะก็เลย
ใช่
มองไม่เห็นนะครับ
บางบางอืมใช่ครับบางคนก็ถูก
เราพูดถึงสิทธิ์มามาสามชนิดแล้วนะครับ
ครับ
หนึ่งคือสิทธิ์ที่พระผู้สร้างประทานให้
ครับ
ตามประกาศอิสรภาพในการที่เขาว่าไว้นะ
ครับ
มีสามประการ อันที่สองก็คือสิทธิมนุษยชนนะครับที่บัญญัติไว้ในกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ รวมทั้งสิทธิเลือกตั้งก็เป็นสิทธิอยู่ในสิทธิมนุษยชนนะครับ
ครับ
มีหลักสำคัญอยู่ห้าข้อนะหลักในการเลือกตั้งอยู่ในสิทธิมนุษยชนทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
แล้วก็สิทธิประชาธิปไตย ตอนนี้การจะมีสิทธิมนุษยชนเนี่ยต้องต้องสร้างสิทธิประชาธิปไตยของประชาชนให้ได้ซะก่อนสิทธิมนุษยชนก็จะเกิดขึ้นเอง
ครับ
ถ้าไม่สร้างสิทธิประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนเกิดไม่ได้แต่บ้านเราเรียกร้องสิทธิมนุษยชนแต่ไม่ยอมเรียกร้องสิทธิประชาธิปไตย
อืม
นี่ประชาชนมันไม่เข้าใจครับ
ตอนนี้เข้าใจแล้วอาจารย์อธิบายเข้าใจเลยนะเนี่ย
อ๋อเข้าใจอธิบายเข้าใจเลยเพราะวันนี้ถามเรื่องสิทธิ์มาก็เลยพูดเรื่องสิทธิ์หลายๆอย่าง
ใช่ใช่ ครับ
ตอนนี้เราเรียนรู้กันเรื่องสิทธิ์มาถึงสามสิทธิ์แล้วเนี่ย สิทธิ์สิทธิ์อีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
สิทธิ์อะไรคุณรู้ไหม
ครับอะไรครับ
สิทธิ์อันที่สี่ก็เรียกว่าสิทธิเผด็จการ
โอ้โห
ที่ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะให้ให้เขาไอ้ประชาชนต้องเคารพไอ้พวกเผด็จการที่มันร่างรัฐธรรมนูญไว้นะ
โอ้
แล้วก็มาโต้เถียงกันเนี่ยไอ้นี่คือสิทธิเผด็จการนะครับ
ใช่ อืม
คือคือเขายัดเยียดให้ประชาชนต้องต้องต้องปฏิบัติตามคำสั่งเขา
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเมื่อพูดถึงสิทธิ์แล้วต้องพูดให้ครบนะครับ สิ่งที่สิทธิที่พระเจ้าสร้างให้
ครับ
สิทธิประชาคมโลกสร้างให้ที่เรียกว่าสิทธิมนุษยชนสิทธิประชาชนต้องสร้างขึ้นเองก็คือการปฏิวัติสร้างประชาธิปไตยนั่นแหละ
ครับ ครับ
ประชาชนต้องสร้างเองนะสิทธิประชาธิปไตยเนี่ยอยู่เฉยๆมันจะจะจะเกิดประชาธิปไตยขึ้นมาเองโดยลอยๆไม่มี
ครับ ครับ
เพราะมันต้องโค่นระบอบเผด็จการทิ้งประชาชนต้องสร้างเองอ่ะ
ใช่
ที่สุเทพเขาบอกว่ายังไงเขาก็ปณีประนอมไม่ได้เขาต้องโค่นรัฐบาลอย่างเดียว ตอนนี้ว่าเขาโค่นรัฐบาลเนี่ยนะแต่เขาไม่เขาไม่ได้บอกว่าเขาโค่นระบอบนะคุณเราต้องฟังให้ดีนะคุณสุเทพเขาพูดครึ่งเดียวนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องเลยฮะ
เออเนี่ยเราจะมองก็ออกหมดแหละ
อืม
ถ้าเราเข้าใจการเมืองเนี่ยมองออกหมดแหละครับ
ครับครับ
และไอ้สิทธิ์ที่เรา ตกระกำลำบากในทุกวันเนี่ยก็คือสิทธิตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับหลอกเรา กฎหมายมาบังคับเราให้ต้องไปเลือกตั้งไอ้ในไอ้พวกเผด็จการต้องไปเลือกตั้งในทุนเอาไปเลือกตั้งสวอะไรเนี่ยบังคับเราต้องไปเลือกตั้งชักชวนกันใหญ่
เด็ดการ
นึกว่านี่คือประชาธิปไตย <laughs> ความจริงมันเป็นสิทธิภายใต้ ก็ระบอบมันเป็นเผด็จการแล้วมันจะเป็นสิทธิ์มันก็เป็นสิทธิภายใต้
ระบอบเผด็จการ
คือคือสิทธิเผด็จการนั่นเอง
ใช่ครับ
ที่ยัดเยียดให้เราต้องไปทำอย่างนั้นน่ะ
ประชาชน
ประชาชนบอกไม่เอาแล้วไม่ไปเลือกตั้งแล้วเออก็จะแต่บังคับประชาชนให้เลือกให้ได้เอาสิ
ใช่ ตาสว่างเลยวันเนี้ย
เออ
อาจารย์ฮะประชาชนตาสว่างเลยวันเนี้ย
เอาเลย เอาไม่รู้สิผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
เรื่องจริงนะ
พูดไปตามหลักของมันน่ะ
อ๋อครับวันนี้ประชาชนตาสว่างแล้วเนี่ย ฟัง
เลย
ที่อาจารย์พูดตาสว่างเลย
ก็ก็ก็พูดมาจากหลักเหล่านี้ทั้งนั้นแหละครับที่พูดไปในประเด็นอื่นแง่อื่นตอนนี้วันนี้มาถามเรื่องสิทธิ์
ครับ เยี่ยมเลย
ที่ใครถามมาเมื่อกี้เนี่ย
คุณชาวดินฮะ
ก็เลยพูดให้ฟัง
<laughs> คุณชาวดินอยู่ญี่ปุ่นนะอยู่ญี่ปุ่น
เลย
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนต้องการสิทธิปไตยครับขณะนี้ต้องเข้าใจนะ
ครับ
ก็คือทำอำนาจให้เป็นของประชาชนทำบุคคลให้มีเสรีภาพบริบูรณ์ทำให้เกิดความเสมอภาคทำให้เกิดหลักนิติธรรมและก็ทำให้มีรัฐบาลจากการเลือกตั้ง ไอ้รัฐบาลจากการเลือกตั้งไอ้คำว่ารัฐบาลคำนี้มาจากคำว่า elected government นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้รัฐบาลคำนี้มาจากคำว่าการปกครองนะครับไม่ใช่ไม่ใช่นั้นไม่ใช่อะไรนายกรัฐมนตรีต้องมาจากเลือกตั้งไอ้นี่มันโกง
คณะรัฐมนตรี ครับ
นี่คือสิทธิเผด็จการยัดเยียดให้เราเข้าใจผิดๆอย่างนั้นแหละครับ
อืม
ว่านายกมาจากเลือกตั้งคือระบอบประชาธิปไตยเนี่ยบ้ากันไปแล้วใหญ่แล้วบ้านนี้เมืองนี้
ครับ
เลื้อมันทิ้งเลยหมด
ประชาชนก็ต้อง
เปลี่ยนแปลงกันสักทีก็ดีครับ
ประชาชนหลงเชื่อไปนานพอสมควร
ก็ก็ก็
ตอนนี้ตอนนี้ตาสว่างเลยฮะ
ก็ก็ นะเอาวันนี้พูดพูดเข้าใจเลย
เข้าใจเลยฮะอาจารย์
ผมก็ไม่รู้ว่า แล้วก็พูดตามหลักอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแต่ว่ามันมีหลายแง่หลายมุม
ตาสว่าง ใช่ ครับ
เราอธิบายมุมนี้อาจจะเข้าใจง่ายขึ้นก็ได้หรืออาจจะว่าเราคุยกันมานานแล้วมันอาจจะค่อยๆกระจ่างขึ้นกระจ่างขึ้นก็ได้
ใช่ครับ มุมมุม มุมของสิทธิ์นี่อาจารย์ชัดเจนเลยฮะมุมของสิทธิ์นี่ชัดเจน
จะ พูดเรื่องสิทธิ์
ต้องขอบคุณคุณชาวดินด้วยที่ถามคำถามเนี่ยชัดเจนมากเลยฮะ
ไม่รู้นะ
เดี๋ยวคลิปนี้ต้องออกออกอากาศพรุ่งวันนี้เลยฮะคืนนี้เลยออกอากาศเลย
เพราะฉะนั้นมันถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองกันแล้วอย่าไปเลือกตั้งอีกเลยอำนาจไปอยู่กันในทุนฝ่ายเดียวประชาชนเมืองมีอำนาจที่ไหนล่ะ
ครับ ครับ
ทำอำนาจให้เป็นของประชาชนเสียกระจายอำนาจอธิปไตยนะอย่าไปกระจายอำนาจการปกครองไอ้ที่กำลังจะกระจายอยู่ที่สุเทพกำลังจะทำเนี่ยคืออำนาจการปกครองนะไม่ใช่อำนาจอธิปไตยนะครับ
ตลาด แตกแยก
มันคนละอำนาจกัน
ใช่ ประชาชนต้องเข้าใจต้องเข้าใจใหม่ประชาชนต้องเข้าใจ
เอาเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะ
อาจารย์ทิ้งท้ายสำหรับ ประชาชนหน่อยนะครับสำหรับเรื่องสิทธินะฮะ
ก็ก็ก็การสถานการณ์ขนาดนี้คือ เป็นสถานการณ์ที่ประชาชนต้องการสิทธิประชาธิปไตยครับ
ครับ
และสิทธิประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องสร้างเองไง
อืม
ต้องสร้างกันเอง อยู่ๆใจรัฐบาลก็เข้าค่ายแหละค่ายแต่สิทธิเผด็จการนะครับ
ครับ
เอาแค่นี้ก็พอพอจะเข้าใจแล้วนะ
ครับกล่าวขอบคุณ กล่าวขอบคุณท่านมากนะครับอาจารย์พวกเราทุกคนขอบพระคุณท่านมากครับวันนี้
ครับ ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ